สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซลล์น้องเมย์นะคะ จะพามารีวิวนะคะรถนะคะรุ่นยอดฮิตเลยรุ่นตำนาน เจ็ด ที่นั่งนะคะ Fortuner สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นตัวที่เพิ่งเปิดตัวใหม่มานะคะ เป็นเจ้าของได้ง่ายในราคาที่สบายกระเป๋ามากเลยนะคะสำหรับ Fortuner สองจุดสี่ Leader S คันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่เพียง หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกได้เลยเปิดมาราคาว้าวมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมานะคะไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ ขนาดล้อนะคะอยู่ที่ สิบเจ็ด แต่ว่าวันนี้นะคะน้องเมย์จะพามารีวิวนะคะสำหรับนะคะสายดัดแปลงสายแต่งนะคะ ออกรถตัว Legender นะคะ อยากแปลงเป็นหน้า จี อาร์ มีล้อแม็กนะคะล้อแม็กเราสามารถเลือกขนาดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาด สิบแปด หรือ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้นะคะล้อเดิมจากโรงงานจะมาอยู่ที่ สิบเจ็ด นะคะ ตัว แหลกหลังคาจะไม่มีนะคะ แล้วก็มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวน้องเมย์จะพาไปดูนะคะว่าเราดัดแปลงหรือว่าเราแต่งมาแล้วนะคะ แต่งยังไงนะคะให้เหมือนกับตัวอ่า Legender จี อาร์ Sport นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปค่ะ ตึ้งดึงแต่งมาแล้วนะคะสำหรับ Fortuner นะคะ คันนี้นะคะเราได้มีการดัดแปลงหรือว่าแปลงหน้ามาแล้วนะคะ ในรุ่น Fortuner นะคะเราต้องบอกก่อนนะคะว่าตัว Leader สามารถเปลี่ยนเป็น Legender Legender สามารถเปลี่ยนเป็น Legender จี อาร์ Sport ชุดแต่งได้นะคะ ตัวนี้นะคะเราได้มีการนะคะแปลงหน้ามาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว จี อาร์ Sport นะคะ ตัวนี้เราก็มีโลโก้หน้าแถมให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเมย์พามาดูรอบคันนะว่าพอเราแต่งแล้วเท่ขนาดไหนนะคะ คันนี้นะคะเป็นแปลงหน้านะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้มีข้อไฟตัดหมอกเป็นเป็นแบบเดียวกับ จี อาร์ เลยเห็นไหมคะ เท่มากเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูนี่เลยนะคะล้อแม็กนะคะลายสวยดุดันเท่บอกได้เลยว่าขับไปตรงไหนมีแต่คนมองนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาในขนาดที่ ยี่สิบ นะคะ เป็นยางโตโยนะคะ แล้วก็มีคาลิปเปอร์ครอบเบรกให้นะคะ แต่งสวยหรูแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะแต่งเป็นแบบเดียวกับชุด จี อาร์ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบ้ามือจับนะคะ แล้วก็ตัวกันสาดนะคะ เดี๋ยวเมย์พาไปดูภายในด้วยนะ หนูบอกเลยว่าปังมากคันนี้นะคะ แต่งแต่งหนักแต่งครบจบที่เซลเมย์ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะนี่อ่ะเราไปดูภายในเลยเป็นไงคะ ลูกค้าอยากได้เป็นพรมนะคะ เป็นหนังนะคะ บอกได้เลยว่าหรูหรามากเลยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าจัดเต็มชุดแต่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากเป็นเจ้าของนะคะ หรือว่าอยากแต่งอยากได้แบบไหนนะคะ request หรือเรามีอ่ารูปทรงในใจนะคะที่อยากได้นะคะ สามารถแจ้งได้ที่แอดมินหรือว่าที่เซลล์ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะโตโยต้าลพบุรีอุดมชัยของเรายินดีให้คำแนะนำมากเลยนะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะคะ เราก็ใส่สเกิร์ตตัวนี้มาด้วยบอกเลยว่า จี อาร์ ของแท้นี่กรอบป้ายก็เป็น จี อาร์ นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ มีโครงการนะคะ อยากใช้รถอยากได้รถเจ็ดที่นั่ง อยากแต่งเท่แต่งซิ่งนะคะ ทักมาสอบถามได้ที่เพจโตโยต้าลพบุรีอุดมชัยได้เลยนะคะ